ครับก็เก็บภาพบรรยากาศยามเช้าครับ อากาศแจ่มใสดีครับพี่น้อง ครับหลังจากที่รูดใบออกครับ สิบห้าวันเห็นผลเลยครับ ตอนนี้กำลังแตกครับ แตกยอดอย่างงามเลยนี่ครับ นี่พี่น้อง แตกยอดอย่างสวย ครับออกทุกกิ่งแหละครับ ทุกหม่องเลยครับพี่น้องนี่ครับเต็มเลยครับ ถ้าผักหวานอายุสามปีสี่ปีห้าปีครับรูดใบได้ครับ รูดแบบบ่าวโชคนี่แหละครับ บ่ตายครับ ก็เหลือข้างล่างไว้จักหน่อยก็ดีครับ รูดได้นะครับ ผักหวานป่าอายุสามปีขึ้นไปนะครับ ตัดกิ่งเขียวๆออกครับเอาไว้แต่ขาวๆครับนี่ กิ่งขาวๆนี่คือจะแตกยอดดีครับ ครับก็รูดเพิ่มไปเรื่อยครับ ครับต้นนี้ก็รูดแล้ว ครับต้นนี้จะสามเมตรแล้วครับเนี่ย ถ้าเป็นต้นตัวแม่นี่เจ๋วเลยครับแต่ว่าบ่น่าจะแม่นหรอกครับ ถ้าเป็นต้นตัวแม่มันจะเป็นผดๆเนาะครับเนาะ มันจะมีหน่วยครับ อันนี้ก็ได้คือกันครับนี่ กิ่งหลายๆบ่าวโชคกับปล่อยเลยได้ครับนี่คือเอาไว้ตอนกิ่งครับ นี่ครับมองนี่ตามที่บ่าวโชคเบิ่งก็โอ้หลายกิ่งครับพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้า ต้องรอให้มันขนาดมันใหญ่ก่อนครับ กับเสากับผ้ามาชมบรรยากาศครับมาเบิ่งยอดผักหวานงามๆกำลังแตกยอดครับ อ้าวสมุนมายังเนี่ย โอ้มาเด่นไก่แท้ แมว อันนี้ครับพี่น้อง สวยๆครับ ยอดสวยๆงามๆ ผักหวานป่ารูดเลยนะครับ ผักหวานป่าอายุสามปีขึ้นไปนะครับ กตัดคือบ่าวโชคตัดนี่แหละครับบ่ต้องย่านมันตายหรอกครับ นะครับจักหน่อยก็ได้เก็บแล้วครับนี่ประมาณสิบมือครับ หลังจากที่เด็ดไปกับประมาณหนึ่งเดือนครับ รู้เรื่องครับผม หนึ่งเดือนนี้ได้การเลยครับ